สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้
งวดนี้ ถือเขากระล่องเอาไปเป็นแนวทางดูเด้อค่ะสูตรหวยของแอดเล่ค่ะลงไปแล้วค่ะ
อ่า ช่องเอ้ยเขียวพารวยนะคะมาติดตามตัวเลขสูตรคำนวณหวยลาวคุณยายนะคะ
สูตรหวยลาวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันหันกาให้ไป
คุณยายกับสู่คือเก่านะคะเขาว่าเขาคุณยายเพิ่นว่านะคะมื้อนี้
การสามสอง แต้มหนึ่งเนาะค่ะตามว่าท่านอีหลีค่ะบ่คิดว่าจะเอาเจ็ด
แอดมินเลยมาติดตามนะคะ ว่า
เจ็ดหนึ่งมาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะ
สูตรหวยคุณยายมื้อนี้สิได้ตัวใดเนาะท่านผู้ชม
อ้าวซอยกันพิจารณาเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะอู้ยายเอาคู่มากี่กัน
อ่าตอนนี้ก็สิตามลาวแล้วก็สิตามหวยไทยท่านผู้ชมนะคะหม่องใดที่เด็ดๆอ่าแอดมินก็จะไปติดตามนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะไปติดตามยายเนาะค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าได้หวยลาวอยู่ต้นไม้นะคะมื้อนี้แอดมินก็จะเดินทางไปที่กันนะคะ
ใส่ละเพิ่นต่อไปฮอดใส่
ค่ะไปติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยของคุณยายนะคะนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะแล้วก็แอดมินนำเด้อท่านผู้ชม
โอ้มีผู้ใดว่า
นะคะ
คุณยายค่ะ เรื่อยผ่านมาแต่ใส่เนาะแอดเขียว
หา มาหาคุณยายเด้นี่ท่านผู้ชมค่ะ
แอดเร่กับเก็บอาการบ่อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมขากะตะกุนคือเร็วโลดแล้วเนาะแอดเร่นี่
นี่นะคะแอดมินมาตามแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อหวยตามมีเขาพี่หลุดนะคะ
กะย่านเนาะ ได้ คู่กับจากบ้าน
อ่า
ซื้อ
แล้วแอดเร่นะ
คุณยาย
สามสี่สองสามมาออกสามสามโอ้
ทำไว้เนาะค่ะ เร่ทำคู่ไว้
ย
เนาะนี่ดิคุณยายเพิ่นก็โอ้ยสู้นะคะ
เนาะ
คุณยายมีเขาพี่หลุดคุณยายก็สู้นะคะเฮ็ดสูตรได้คือเก่า
เฮาก็บ่กล้าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
จ้า
ไม่แย่ก็ซื้ออยู่สามสี่
ไปเบิ่งสูตรคุณยายนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่า
ว่าคุณยายจะได้ตัวใดเบ่นี่ คุณยายคัดเด็ดๆให้ท่านผู้ชมให้
เอาอยู่บ่
เอฟ ซี เบิ่งคักเด้อคุณยายเอ้ย
มาติดตามยายดูเป็น
เอาอยู่น้ำมัน
แตะ
แนวทาง
พญาปวก
เกาสูตรหางหมามันก็ยังเข่าคักแท้เนาะท่านผู้ชมคุณยายสิไปเฮ็ดอยู่นี่โอ้ยมันกินน้ำ
ดูจะ จังไดล่ะเฮาก็ มาดูเป็นซีรีส์ อ่าแก้เหงาแก้เซ็งไปเนาะค่ะท่านผู้ช้มค่ะ
เอ ย
นี่นะคะแอดมินมาตามเราเด้อท่านผู้ชมอะ
เป็นจังไดเนาะเจ้าค่ะ
ไปตามคุณยายนำกันเด้อค่ะนี่คุณยายเตรียมหอดสมุดปากกามา <laughs> อย่างดีนะคะ เอาจัดคุณยายบาทที่นี่
มาสั่งว่าติ บ่มีผู้ใดว่า
คุณยายซองอยู่นะคะว่าสิได้ตัวใดเพิ่นซองหาตัวเลขก่อนเด้อ
ผู้ค่ะก็ส่องหาสักก่อนเด้อค่ะ
บ่มีผู้ใดว่าเจ็ด
คือ
เลื่อยมีดเอเดดแถวนี้แอดกเซียน
หนึ่งจะคนน้องงูเลื่อยมาตัวหนึ่ง
แต่เก่า
คันเห็นก็อย่าห้องเด้อบัดนี้เด้อ
โยนกล้องลงน้ำยากอีกล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะโยนกล้องลงน้ำนี่เบิดหลายบาทอยู่เด้นี่ แต่นี่แอดก็ไปผ่อนมาได้โทรศัพท์นี่
อือฮึ
<laughs> แอดเขียว ไปจังใดได้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันบ่ได้เฮ็ดจังได๋ล่ะสิขายปูขายปลามาซื้อก็ทันละขาย
รางวัลที่หนึ่งมือใดล่ะเนาะปู่เอ้ยรางวัลที่หนึ่งงวดนี่เด้อ
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมยายเพิ่นกำลังสิคิดคำนวณสูตรนะคะ
ค่ะ มายาย
เอาปากกาคือบอกเธอไปหาปากกามาให้ยายแม่
โอ
มีอยู่เต้รียมสิ
ยนอกประกาศใส่ละยังบ่ได้ถือมา
เอามาอยู่กับพี่ดิเอาตัวกัน
เอายายลงทุนให้เด้อค่ะ
พูดน่ะ
ผมเป็นแอดลงทุนเด้
แอดแอดมินบ่ได้ลงทุนไหน
ยายลงทุนขออนุญาตยืน
เลขก็บ่ให้ถูกเนาะ
เอ้ย
เนาะอ่ะ
ก็มีขึ้นเตอันนี้แน่ล่ะยายเอ้ยก็มีรุดแน่ล่ะเว้าถึงว่าเนาะแอดเขียวสูตร
ตามนะคะ เที่ยวตีนเธอออกไหม เอา
ซื้อมาใหม่เด้นี่
ค่านี่คือแจ้งมาไว้แท้
จุ่ม โอ้ย แม่นี่หยังล่ะแม่
นี่หยังล่ะ
ใจเย็น
เอาเทออกแม่เบิ่งแม่
บ่บ่
โอ้ยเดี๋ยว
หยา
บ่ให้เขาลอยอยู่หั่นน่ะ
ให้เพิ่นลอยหันซะก่อนจังเท่
โอ้ยให้เขาลอยอยู่จังไดเนาะ
อย่าเฮ็ดเขาอยากลอย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาบักละ
นะคะท่านผู้ชม
อย่าเฮ็ดจะเอาหนีไป
บ่บ่บ่ปูเอ้ยขออนุญาตเด้อเอา
เว้ยเขามาลอยกินน้ำหวานอย่าเฮ็ด
ก็ซอยชีวิตมันตัวสิมาลอยกินน้ำหวานจังไดเอาซอยชีวิตมัน
มึงสูตรคุณยายก่อนนะคะท่านผู้ชม
มันก็บ่อยากตายคือกันล่ะปูเอ้ยขออนุญาตเด้อเอาออกไปแล้วน้ำ
อืม
วันที่ยี่สิบแปดแบบที่นี่คุณยาย
แดงอ่ะขออนุญาตเด้อน้ำเปล่าปูเอ้ย
อืม แต่ละ นี่
ผู้ขาสิมาถวายไหมดอก
นี่เด้เขาให้นี่
มีแต่หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ
เขาให้สามสี่กับสองสาม
มื้อนี้ห้าน้อยเขาสามตัว
โอ้ยสาม
นี่เด้
ตรง
สี่ก็
ไป
เด้
สองสาม
ที่นี่
อมื้อนี้
รุดไปนะคะหนึ่งเตรียมคุณยายเพิ่นว่าไปสีหัวเลขวันวันพระมันเบิ่นเนาะเธอเนาะ
มันคือคักแต่ละฮะ
อุ้ย
เลขวันพระมันเบิ่นได้เมื่อวานนี่
นี่เลยเนาะ
โอ้ยท่านผู้ชมแอดก็บ่ได้เบิ่งแล้วว่าวันพระวันหยัง
แต่เก่าเบิ่นหวยเล่าอยากเบิ่นเดี๋ยวฉันมีฉันไปพิจารณาเบิ่งมาโดนแล้วเมื่อนั้นก็เบิ่นสี่สี่เห็นบ่วันนั้นน่ะ
เอาแอดเขียว เฮ้ย เฮ้ย หวย
ชื่อไว้เด้อบัด
วันพระนั่น
หวยไทยหวยไทยกับเขาวันพระดิ
อืม
ว้ายฉันเห็นเก้าเจ็ดเจ็ดแม่นบ่ยายน้อยเห็นเจ็ดเก้าเจ็ดแม่นบ่
เอาเอาคุณยายลงมาสิ
จังไดอุ้ยบักหอย
นี่นะคะเบิ่งคุณยายก่อน
อุ้ยบักหอยมันตายไปนั่นไปโยนมาลงน้ำเนี่ยมันตายขึ้นมาหยังนั่นแม่บักหอยนั่น
โอ้ย
แม่นบ่แอดเขียวยางไปเบิ่งแน่
ก็ที่ออกจากอันนั้นก็แมนอยู่บักหอย
เออฉันลุกฉันเลิกบ่ขึ้นแล้ว
โอ้ยแอดเขียวแม่
นั่นล่ะ
<laughs> จังสิเอาลงเดี๋ยวให้คุณยายเฮ็ด
โอ้ยแอด
ก็บัก
นั่นซะก่อน
เขียว
หอยนั่นล่ะ
ย่านมันตายแม่
วันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวคุณยายตรงกับวันจันทร์
ก็หอยตัว เออวันที่ยี่แปดบ่
เนาะ
เออ
แม่นแม่นค่ะ
อุ้ยแต่ว่าหวยไทยนี่แม่
แน่เมืองเลดนำแน่
หวยไทยยังค่อยมาขอเพิ่น
บ่บ่จักสิมาขอเพิ่นแม่
จังว่าขอ
จักสิมาขอเพิ่นต่างหากจังขอเล่าเพราะว่าเฮาขอเนี่ยเลขใหญ่ไปแล้ว
ใกล้ๆมือเขาจังมาขอ เอาเล่าก่อน
บ่
อุ้ย มือเลขออก เฮาก็มาเบิ่งอีกตัวแอดเขียวเพราะว่าตรงกับวันพระ โอ้ยถ้าตรงกับวันพระคือบ่ค่อยอยากซื้อเลขเถอะเนาะ ย่านผิดแต้ม
หวยลาวนะคะท่านผู้ชม
หวยลาว
วันที่ยี่สิบแปด
หวยลาววันที่ยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยของกล่องข่อยก็บิดบ่ได้เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น กับท่านผู้ชม กลับหัวกลับหางบ่ค่ะ กลับหัวกลับหางก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ยี่แปดมีนา
ก็จังงันเอียงกดตะแคงเบิ่งเอา อิ้ว เอฟ ซี ว่าตะแคงเบิ่ง
หวยลาววันที่ยี่แปดมีน
ตะแคงด
มีค
า
ู
อน่ะมีข้อก็ได้คุณยาย
อืม มีข้อเนาะ
บ่ได้เอาฮอตขากล่องมาแม่จับพ่อจับ
หกห้า
มันสิออกแต่ลูก
ขากล้องต่ำอะไร
เอียงเขาเขียนอย่างลาวพัฒนา
เฮ้ยบังตาคุณยายอย่ามา
อืม
บังบ่
นี่เนี่ยยาย
ฮะ
เออคุณยายเนี่ยไปหาแอดเขียวเนี่ยอืม
ขอโทษเด้ออย่ามาหาลูกหาหลานเนี่ยเออนั่นแหละนะคะ
บ่
อ่าจังไดก็อย่าเลื่อยผ่านขาผู้ขามาเด้อผู้ขา
ถึกตาคุณยายเด้อ
หวยลาวพัฒนา
เสียน ร่องแตกเด้ อัน กำลังทายทำอยู่กับอยู่ไผอยู่มันก่อนเด้อเจ้าค่ะ
นี่นะคะสู้คุณยายเข้ามาไกลๆก่อนก็ได้ ส่วนมากสูตรตรงนี่จะใกล้เคียงเนาะคุณยายเนาะบ่เข้าก็รุดไปอะละอันนั้นท่าน
อื ม
เขียนใส่กับบ่คักเนาะก็ต้นมาเขียนต่อหน้าเพิ่นคัก่เลยคนละย่านงู
นี เอานี่ละมันจะงามให้มันมาโลดเจ้าห้องเด้อบัดที่นี่
โอ้ยบ่ห้องจะได้โทรศัพท์บ่ตกน้ำก็ดีแล้วตัว จังได๋เนี่ยไปเห็นตาหางนกเจ้าเลื่อยมาแต่ใส่แอดเขียวกับย่างไก่ไปไก่มาอยู่กับบ่เห็นท่วง งูก็ได้บ่มีผู้ใดเห็นมื้อวานนี่
นี่นะคะ ออกอันหนึ่งโอ้เลขยังไม่ออกสามสามเนาะท่านผู้ชม
อันหนึ่งเจ็ดนั่นมันยังมาอีกอยู่เงิดบ่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่งนั่น
เป็นนางเจ้าว่าประกันตีเอาละมึงวาดนี่งูตัวหนึ่ง
โอ้ ยผู้ใดสิกล้าซื้อเนาะ
เอ้า
ผู้ใดเฮ็ดหยังล่ะแม่พ่อใหญ่เดือนบ่
มีเดียน
ค่ะสนใจเรียกเล่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสนใจเรียกเล่า สี่ห้า
สี่ห้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเว้ยสี่ห้านี่คุ้นๆเว้ย
ป้าที่ทูศูนย์หนึ่ง
นี่คือมาตัว
โอ้ยบ่รู้
มาอีก
เก่า
ฮะ
แล้ว ศูนย์หนึ่งก็มานะ
ตัวเก่าเขาก็ต้องเอาเด้หันได้มาแล้วเห็นบ่เฮาหวานตัวเก่าบ่เอาหันไปออกคือเก่า
อืม ก็ว่าตัวเก่าน่ะเพิ่นบ่เอาอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ย แม่ จะเบิ่งอันนี้เลขชนเลขไปใส่บ่ได้แอดเขียว
อืม
ถ้าเบิ่งเลขเลขสิเลขงวดนี้สิต่ำแน่นอนต่ำตึงเลย
สามหก
ผู้ใดติดตามคลิปนี้นี่เอาตะกร้าใส่เงินเด้อค่ะแอดแอดเล่บอกเลย ปูขาปูขา
เอียงเอียงท่านผู้ชมของกันนะคะเพราะว่าคุณยายว่าอย่ามาบีเนี่ยคุณยาย
โอ้ยเมื่อคืนมาฝันคักฝันแน่เถอะเนาะเออยับไปหาแอดเขียวเนี่ยเอ
อย่าหลานคือบ่เห็นแน่ผู้ยกไปเออจังซี่ล่ะ
้ย
เห็นบ่
จังได้แม่ท่านผู้
จังสันแน่เนาะแอดเขียว
บัดนี้
ชมค่ะ
ก็ได้
อืม
ข่อยก็บิดตัวแง
อืมเจ็ดสี่
งแงอยู่
<laughs>
กล้องข่อยก็แห้งอันอันนี้
เจ็ดสี่
บิดก็บ่ได้
อันเอาอันอันนั้นเด้อบัตรที่นี่เด้อ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นจั่งใดค่ะไล่ตาบ่
เข้าให้เด้อปู่บัดนี้เจริญเนาะ
อืมคุณยายก็เข้าให้เด้อคุณยายผู้ใดก็ อยากมีโชคเนาะแอดเขียวเนาะเว้าถึงว่าเนาะ
อืม
ใครก็อยากถือเนาะ
ก็ได้มากินมาใส่เด้อปูเด้อจะได้มาต่อบุญเพิ่มบุญเนาะ
เอาคือมีแต่เบิ่นแท้
ก็สิ อีหยังละเบิ่น
นี่เด้มันออกเบิ่นเด้หัน
โอ้
มันออกเบิ่นมันก็ต้องเบิ่นเด้
อื
เบิ่นตรงเบิ่นแล้วก็จับข้าง
ม
แล้วก็จับใส่กันก็ได้
ผู้ใดเฮ็ดหยังวะแม่
ยายเดียนเราซักผ้าให้กู
โอ้เสียงซักผ้าบ่คะนั่นป๊าดเสียงเครื่องซักผ้ามาเป็นตาย่าน เอาเอาเอารางวัลที่หนึ่งงวดนี่ละ ซื้อเครื่องซักผ้าไม่เห็ดตาอยู่ แต่ว่าเพิ่นมักสั่นนี่ล่ะนั่นปันบุญบุญอยู่
อื ม
มีสี่มีห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ซ่อมเองเด้อค่ะนั่นซ่อมเอง
อันนี้สูตรตรงคนนะคะ อันนี้สูตรหางหมามันหางหมูหางหมามีเน่าวะ
นี่นะ
หางหมูหางหมา
เดี๋ยวเลข
เดี๋ยวเขาก็สิได้ไปติดตามมีเน่าอยู่มีเน่าอัน
คือบ่บอกเพิ่นมาเอาเลขกระเบือ
มีเน่าได้เลขใหญ่คักๆ
เดี๋ยวเลขไงน้ำเล่าเนาะ
ฝันเกี่ยวเล่าเดีเราเห็นปลาเขาปลาหนาม
เดี๋ยวเลขไง
นั่นเห็นบ่ยายน้อยกับฝันเกี่ยว
เพิ่น
อื
เฮากับฝันเกี่ยว
อืม
ม
เมื่อคืนนี่แอดเขียว
อ่าอ่าอ่าไปตามเลขค่ะนะอ่ะ
อืม
พาดติโท
เบิ่งอันเล่าพัฒนาเข้าไปซะก่อน
จับตัวใดน้อบัด
นั่นนั่นแอดเขียวเบรกไว้อีกแล้วแอดลีมิตรสิไปอันอันงวดวันที่หนึ่งเมษา
<laughs> คุณยายจับคู่ให้ท่านผู้ชมนำนี่เด้อ
นี่เด้สามสี่สี่สาม
เสียงเอ็ดมินบ่ได้กินน้ำหวานบ่คือบ่ค่อยหวานปานใดนะ
จาก
<laughs> ไม่ได้กินน้ำหวานนะคะ
เสียงเฮาก็แห้งย่อย
เสียงสิได้หวานหวาน
แปดสาม
ย่อย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะในนำเสียงค่ะโอ้
แปดสอง
เสียงมันใหญ่
ยมีแอดใดมีแอดใดเสียงเสียงอันกากกากคือจังแอดเล่บ่ค่ะขอโทษขออภัยเด้อ อัน เสียงบ่หวานก็อยากมาเฮ็ด YouTube เนาะเจ้าเนาะอันบ่แม่นหยังดอกค่ะใจรักในตัวเลขแหมค่ะ
<laughs>
อิ้วใจรักในตัวเลขกับลอตเตอรี่นี่
แม่น
อันมันเข้าเส้นเลือดพุ่นเด้เดี๋ยวนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาตัวใดเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อันแอดเล่นี่ถ้าเว้าถึงลอตเตอรี่นี่ ถ้างวดงวดหนึงบ่พอร้อยใบนี่บ่เซาซื้อเด้อ
นี่เด้อท่านผู้ชมนะคะ คุณยายเพิ่นจะจับให้ละเด้อสองโคนะคะ ฟังแอดเล่เพื่อนๆกันมาเบิ่ง
จับให้
โอ้ย
ตัวเลขก่อน
พร้อม
โอ้ยมาทุกคนด้วยท่านผู้ชมค่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ
มองไปเห็นนั่นนั่นอันกิ่งไม้นึกว่างูแอดเขียวข่อยละ
อืม
หัวใจฮักเบิด เนี่ยล่ะค่ะคุณยาย เจ็ดสี่บ่ค่ะคุณยายค่ะ
เป็นอืมอืม
เลย โอ้ยติดจิตอีกงวดนี่ผู้ขาบ่กล้าซื้อเด้อ
ฉันยังมา อะไร
โอ้คุณยายมัก คืออยู่เด้เนาะ
อืม
เลขบ่คือไผเด้อ
จับเอาขึ้นมานี่ก็ได้เห็นบ่นี่คุณยายนี่หกเก้าสามหกนี่ก็ได้หมดได้ละ
อืม อืมได้อยู่ เอาศูนย์หนึ่งอยู่บ่
บ่
เห็นบ่ชุดก่อนบ่ศูนย์หนึ่งมันถือ
อ้าว คุณยายก็ตามความชอบคุณยายตัวคุณยายจับเขาว่าเขาก็บ่เป็นหยังคนท่านผู้ชมก็เบิ่งตามสูตรเอานะคะท่านผู้ชมค่ะสมมติว่าคุณยายจับจังซี่เนาะเอ่อท่านผู้ชมบ่ชอบจังซี่แม่นบ่เจ็ดมันมีหยังล่ะ
นี่ดิ นี่เด้มีศูนย์หนึ่ง อืม อืม
ที่อ้อมข้างอ้อมแอวมันก็มีเจ็ดศูนย์
อืมอืม
เจ็ดแปดเจ็ดห้าเยี่ยงมานี่เนาะค่ะท่านผู้ชมวิธีจับนั่นไหมค่ะโอ้นี่ยายมาจับเอาตัวนี้
อืม นี่เด้นี่ นี่ นี่ นี่นี่
เพราะว่าเลขมันไปใส่บ่ได้เจ็ดหนึ่งมันออกแล้วมันเลยลงมาเจ็ดสี่แม่นบ่ค่ะคุณยาย
อืมอืม
มีเจ็ดอีกแอดแอดเร่ก็สิวิ่นติวอยู่ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมคะตามความชอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะใช้สติดุลพินิจพิจารณาเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซ้ำนี่บอกคุณยาย
อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาบ่พ่อบ่ว่าฉันฮะ
นี่นะคะคุณยายจับให้เด้อท่านผู้ชม
เอาศูนย์หนึ่งนี่เลยเนี่ย
แล้วแต่คุณยายที่เขียนก็เขียนลงให้ท่านผู้ชมเพิ่นนะคะ
อันนี้คุณยายก็แค่จับเป็นแนวทางให้นะคะตามความจริงแล้วนั่น คือสูตรคุณยายเฮ็ดให้ดูนี่ก็คือท่านผู้ชมก็ไปจับเอาน้อยแอดเขียวเนาะ
จับบ่เบิดเด้
จ้า
คือผู้ใดมักสามจังสี่แม่นบ่
อืม
อืม
คือสามสามมันไปใส่บ่ได้แล้วลงมานี่มันก็เป็นหก
สามหกนะคะหกสาม
กะกะกะเอ่อ
สามเก้าเก้าสามก็ได้นะคะ
เออแมนแมนแบบนี้ก็ได้ค่ะแอดเขียว
อืมนี่นะคะ
ว่า
ใช่ค่ะ
สามสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนี่สามสี่สี่สามนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่
อืม
สามเจ็ดเจ็ดสามก็ได้นะคะคันว่าสามมันบ่นี้
เออนี่นี่เดี๋ยวยายจับสองสามให้เห็นบ่มันไปใส่บ่ได้ไหมคะท่านผู้ชมเนี่ย
อืมนะคะ
มันตันแล้ว
อืม
เนี่ยอันนี้จับง่ายเนาะค่ะแอดเขียวนี่เห็นบ่
เด้อท่านผู้ชมนะคะทิ้งท้ายนี้แอดมินขอฝากตัวเลขนะคะ
ขึ้นมานี่ก็สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ขอฝากตัวเลขอ่า
อืม
สูตรคุณยายนะคะ สูตรหวยลาวมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะสี่หาหนึ่งหาหกเก้าและสองสามนะคะท่านผู้ชมอันนี้สูตรตรงคุณยายนะคะ
อืม
อันนี้สูตรตรงคุณยายอันนี้สูตรหางหมานะคะ เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมผู้ใดนึกว่าเจ็ดซึ่งว่าผู้ใดมักหนึ่งมันยังงั่งนะคะหนึ่งกับหนึ่งสี่นะคะ
อืม อืม
หนึ่งสองหนึ่งหางสี่นะคะ ให้จับแบบนี้นะคะ
อยู่ใส่ละหนึ่งสี่แอด
อืม
เอานี่เด้เจ็ดหนึ่งสี่ดีเด้เอาหนึ่งมา
เขียวอยู่ใส่ละหนึ่งสี่เจ้า โอ
นี่เด้
ตั้งนี่ไง
้ค่ะค่ะค่ะแอดเขียวเบิ่งแน่น
อ่าสมมุติว่าท่านผู้ชมอ่าหนึ่งค่ะหนึ่งบ่หนี
ตรงแบบนั้นนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ศูนย์เจ็ด
นะคะ
สี่ท่านผู้
สี่
เจ็ดไม่หนีก็ต้องเอาเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมแบบว่าสูตรมันต้องจับมาแบบนี้นะ
ชมเบิ่งน้ำแน่ อืมค่ะ
เขียนสามตัวอยู่บ่
คะบ่มักคุณยายจับเองเลยค่ะแอดมินมั่นใจว่า
อืม
เดี๋ยว
ต้องมาเพราะว่าสูตรคุณยายมาตลอดนะคะ
ว้าย
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะคะขอกด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อท่านผู้ชมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ
เอา เอาอยู่บ่สามตัว เอาสามตัวบ่
เอาค่ะคุณยายค่ะจัดมาเลยค่ะคุณยายอยากจัดสามตัวนะคะ
เอาสามตัวเนาะ
ยายจัดสามตัวงวดก้อนนี่เขาเขาเตหนึ่งนะคะท่านผู้
เอาคุณยายสิจัดสามตัวแอดมินกำลังสิล่าแล้ว
อื
ชมค่ะ
ม
เจ็ดสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บ่จับสี่ตัวเนี่ยบอกคุณยาย
อืมเอาอยู่บ่
ว้ายนี่ยังก็เกิดขึ้นได้เด้
สี่เจ็ดศูนย์บ่ เจ็ด ศูนย์หนึ่งเขาคือบอกมาเปิดน้ำเนี่ย เห็นบ่ชุดก่อนแปลกๆ
นี่นะคะท่านผู้ชม ชมเข้ามากันเบิ่งค่ะค่ะนี่นะคะ
อ่ะมาที่
เนี่ยคุณยายสองคู่นะคะเลขสามตัวนะคะท่านผู้ชม เออทิ้งท้ายนี้
ศูนย์หนึ่งแปด
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ